สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เส้นทางของ ผู้จัดนะฮะขายสัญลักษณ์นะครับให้กับบรรดาเซียนแหนะครับวันนี้เขาขายกันอยู่ที่บัตรแพนะฮะ250นะครับฝั่ง150 บาทครับผม ก็ยังมีบรรยากาศการขายแหนะครับผม ของเซียนอั้งยี่ด้วยครับผม <laughs> บริเวณที่ผมถ่ายทำนั้นคือบ้านป่ายางตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเขว้านะฮะจังหวัดชัยภูมิครับผม ฮะ กำลังจะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันครับผมครับผมติดสัญลักษณ์เรียบร้อยครับผมติดสัญลักษณ์แล้วเส้นแหจะได้มันหมานครับมันหมาน วันนี้คณะกรรมการมามอไซค์ครับพี่น้องครับผม <laughs> หน่องแลนเดอร์จะไปทางไหนจะวิ่งตามเขาหรือเปล่าตามกันครับผม
แพ้เขียวฟังสีขาวด้วยจ้ะ
แพ้เขียวแพ้เขียวครับ โอ้ขอบพระคุณครับท่านอังยี่ครับผมครับวันนี้ขอให้ปลาตัวใหญ่ก็อยู่ในมือท่านนะครับแหก็ขายดีๆครับผมครับผมไปกันดีครับ <laughs> เดินตามมอไซค์วิ่งตามมอไซค์ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม ปีที่แล้วท่านนี้แหละครับเซียนนี้แหละครับได้136 กิโล ปีนี้จะเอาของแชมป์หรือเปล่า
เนี่ยโอ้ถ้าได้อีกเกินไป
เป็นเงิน 26,000 บาทครับพี่น้องครับผม วันนี้นางเอกของเราจะมี2ท่านนะครับขี่มอไซค์ขายสัญลักษณ์ให้กับเซียนแหครับพี่น้องครับผม มาเลยนะครับโอ้มาเลยนะครับพี่น้องครับผม ขายสัญลักษณ์ จะได้มันหมาน ติดสัญลักษณ์จะได้มันหมานเนาะพูดผิดไปเนาะพี่น้องครับผม มาเด้อมาเด้อเซียนครับเซียนครับ คณะกรรมการบริการขายสัญลักษณ์ถึงที่ครับ เจ๊จงแพรอยู่ไหนครับเจ๊จง
แพ้จงอยู่นู้นค่ะโน่น
อ๋อกลางๆเลยฮะครับผมครับขอให้เจ๊จงมันหมานครับ
จ้ะ แล้วเมื่อวานนี้ทำไมไม่ไปเขาได้ปลาดินใหญ่เขาโชว์กันโอ้โห
<laughs> เวลาไม่ตรงกันครับเวลาไม่ตรงกัน
สุดยอดเลย ใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมฮะ
ของพ่อเอายังจ้ะ
007แล้วแพรเหรอฮะ007แพรท่านอยู่ไหนครับ007ครับ กระลอนขาวของมากครับผมครับกระลอนขาวครับผมมา
เอาครับแต่หนึ่ง
สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นหมวกคลุมผมนะฮะหมวกคลุมผม
ไอ้เจน เด็กใหม่หัดขับอ่ะเจ๊รถไปฝึกงานน่ะ
มุมนี้นะฮะ เริ่มกันมุมนี้นะฮะมุมนี้เลยรู้สึกว่าเซียนแหจะทยอยกันเข้ามาซื้อสัญลักษณ์ครับผม
เจ๊รถไปฝึกงานน่ะ นี่ค่ะขายบัตรเอา
โอ้ยจะไปเบียดญี่ปุ่นวะนี่นะไอ้เบียดในนั้นน่ะ
<laughs> เจรันมีสัญลักษณ์หรือยังครับเจรันครับ
ยังไม่มีค่ะกำลังจะ
กำลังจะมีนะครับผม
เจ้าย่างไปเลยไป
ครับ
ผู้ใดถอน250เมื่อกี้นี่
เจเจลินมีสัญลักษณ์หรือยังครับยัง
น้ำเลยนะหนูย่าง ของใจ หนูย่างไปเอง
ชมบรรยากาศประมาณนี้ไปก่อนนะครับพี่น้องครับผม
ผู้ใดถอน ผู้ใดยังไม่ได้ตังค์ถอนมาเด้อ
บรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะฮะ
เอานี่เพสองอัน เอาโรงเรียนผมก็สอน400เนี่ย
250 150 ครับ
ทีนี้ผมเรียนมาไง บัตรละ250เป็น400ท่าน2 บาท
มาเด้อมาเด้อเสียนแหเด้อคณะกรรมการมาขายสัญลักษณ์แล้วครับพี่น้อง ก็เป็นธรรมเนียมของเซียนแหนะครับหลังจากที่เขาได้สัญลักษณ์นะครับเขาก็ พายเรือนะฮะพายเรือลงไปครับผมนั่นเลย เรือ บัตรฟัง150 บาทครับผม แค่250ครับ
แพ้จากอันสอง
แค่2 อัน500 บาทครับผม
ฮะ
เรารับแต่เงินไทยเท่านั้นเงินดอลลาร์ไม่เอา
อ่ะไป
เซียนจิตครับ
โอ้ยแม่ค้าเนี่ยคือบ่หลงวะ
มีสัญลักษณ์แล้วมันมานะครับเซียนจิต
อันนี้แพ้แพ้
ตกลงเจอเซียนพัดยังเนี่ย
ยังเลยโทรไปก็ไม่รับ
ไม่รับสาย
เอาอย่างค่ะ
เซียนพงครับมีสัญลักษณ์แล้วมันมานะครับเซียนพง แล้วเซียนจิตเซียนพงแพรอยู่ไหนครับท่านแพรอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคครับผมวันนี้คนไม่เยอะนะฮะ เราก็จะไปกันดีนะครับ ไปไหนล่ะ ไปฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไป เอาตามมาหน่อยเอามอไซค์มอไซค์ มุมนี้นะฮะก็ เรียนก็ มีการรับประทานอาหารด้วยนะครับ ฝั่ง150 บาทครับผม แพ250 บาท ติดแล้วจะได้มันหมานะครับไม่ติดไม่หมานะครับเซียน <laughs> รับแต่เงินไทยนะครับเงินดอลลาร์ไม่เอา เงินดอลลาร์ไม่เอานะครับ <laughs> เงินกลีบก็ไม่เอา วันนี้เซียนไหนจะมาปลา100 กว่าโลครับผม
หมอมาขายบัตรกันเลย
<laughs> ปลาบึก100 กว่าโลครับวันนี้
แค่นึงเป็น400ค่ะ
เห็นบอกยังเหลืออีกหลายตัวมั้งปลาบึกครับผม
อันไหนฟังอันไหนแพ้น่ะ
อ้าว ไม่รู้เหมือนกันครับนะ คณะกรรมการครับสีขาวเนี่ยอะไรฮะ
อันขาวฟัง
ขาวฟาง
เขียวแพ้จ้ะ
ครับเขียวแพ้ครับผมอ้าวไปกันอีกครับผมอ้าวคณะกรรมการก็ จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขายบัตรไปเรื่อยๆครับผมอ้าว เราก็จะตามเท่าที่จะตามได้ครับพี่น้อง นั่นแหละครับ แน่บ่อนี่เนาะ ไปกันดีครับพี่น้องครับผมหน่องแลนเดอร์จะทำงานเต็มที่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แพ้ครับแพ้ครับแพ้หมวกสีเขียวครับแพ้หมวกสีเขียว
มาเมาให้ได้เด้อ
นะครับ
ดูปลาใหญ่มันขึ้น
ไหนนะ
ดูตรงแพสีเหลืองนู้นปลาบึกใหญ่หรือเปล่านู้นดู
โอ้ นู่นนะครับนั่นนั่นนั่น
เห็นไหม
โอ้โห
นี่ดูมันไปหาแพเหลืองแล้วนู่นค่ะตัวใหญ่ๆนู่นน่ะ
ไปหาแพ้เหลืองแล้ว มันคือเสียงเจ๊จงครับเจ๊จง
ไม่ปลาบึกใหญ่อะเขาว่า
นะใช่ไหมเจ๊จงใช่ไหมใช่ไหมเจ๊ชี้ไปเลยเจ๊ชี้ไปเลย
ไปแล้วแอบแล้วค่ะแอบแพเหลืองแล้วนู่นน่ะ
แอบแล้วเหรอ โอ้โหเจ๊จงแล้วแพ้เจ๊จงอยู่ไหนนะชี้ไหนเนี่ย
แพจงอยู่นู่นค่ะ
มันคือไกลแท้
ไกลไกล
<laughs> เอาละเจ๊จงมันมานะครับเจ๊จง
ว้ายปลาบึกใหญ่อ่ะอยู่นู่นน่ะหาผม
โชว์เด้อเจ๊เด้อเวลาตัวใหญ่ๆเจ๊ขอบคุณครับ <laughs> เวลาไม่ตรงกันครับเจ๊ครับผมฮะครับผม
ได้ครับได้โอ้เมื่อวานนี้โอ้โหปลานิล ใช่ไหมคะ
ไปกันแล้วครับไปแล้วครับก็ยังเหลือเยอะนะครับสัญลักษณ์ของ
อันแล้วผู้แจกฟรีมันบ่จ้า
คณะกรรมการครับผม
เบิ้ง สี่คนกับ1,000
สี่คน สี่คน1,000
ทอน50 บาท
หาคนก็
ออนได้
1,250นั่นนะแพ้ครับผม ทีมงานของ เสื้อแดงครับเสื้อแดง
อันนี้ตอน
<laughs> ขอบคุณครับทีมงานเสื้อแดงครับวันนี้ ของทีมงานของ ช่างตอนช่างตอนช่างตอน
มารางวัลที่หนึ่งเด้อ60 ล้าน
ครับผม ครับผม60 ล้านครับผม
นี่มี 60ล้าน
จะโป้ได้ไหมครับ
มี60 ล้าน
<laughs> ไปกันดีครับพี่น้องครับผม ฟังนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย คณะกรรมการมาขายบัตรแล้วครับพี่น้องครับผม ของพี่ฟังเนี่ยได้แล้วนี่นะ ฮะ
เอามาแต่บ้าน
เอามาจากบ้านเหรอ
เอามาแต่บ้าน
เอามาจากบ้านเหรอ
เพราะว่ามันหลายอย่างเอามาแต่บ้าน
มาจากบ้านครับผม สีเขียวนั่นคือ250สีขาวนั่นคือ150 บาทครับผมไปกันอีกครับผม วันนี้จะดูแปลกหูแปลกตานะครับเดินตาม <laughs> มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ สัญลักษณ์บริการถึงที่ครับผม250นั่นคือแพ150ฝั่งครับพี่น้อง มีสัญลักษณ์และมันหมานนะครับ ปลาบึก100 กิโลหยุดอยู่ในมือท่านแน่นอน <laughs> ได้ปลาบึก100 กิโลแต่บอกผมเด้อครับผมจะได้โชว์ด้วยกัน <laughs>
บัตรพี่ข่อยเพิ่นว่าบัตรพี่ข่อย
ไหนมีบัตรฟรีด้วยเดี๋ยว
ตกลงกับข่อย
ท่านตอนมีบัตรฟรีเดี๋ยว
บัตรปีแล้วอย่าแถมละมุดแล้วจ้ะ
บัตรฟรี
เราอยากได้ละมุดจ้ะ ซื้อละมุดให้ก็ได้ดอก
ซื้อละมุดไทยดิ คณะกรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับได้มา ร่วมการขายหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับน่าใช่ดูจากเสื้อแล้ว ยึบ นะ เงินไทยเท่านั้นนะครับเงินดอลลาร์เงินกีบเราไม่รับครับผม <laughs> เพราะแบงค์มันอยู่ไกล ไปกันดีครับเอามา แหมหน้าซ้อนท้ายนั้นเนี่ย ว่างอีกคนนึงเนี่ย <laughs> ปกติเนี่ยผมถ่ายทำช่วงขายบัตรนี่จะเดินเนี่ยมีคณะนี้เนี่ยมาเตอร์ไซค์ไปกันดีครับผม
จ้า
มาได้แล้วทีมงานแสดงได้หมดแล้วครับผม5ท่านครับผม สวัสดีค่ะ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  อุ๊ยมา ประชาสัมพันธ์จาก กองอำนวยการนะก็มี
กันยางน้ำกัน
ฝั่งนิดนึงเนาะกองอำนวยการเนาะ
แล้วกันยางน้ำกันดิ บัตรแล้วจ้าผู้ใดยัง
มันหมานครับพ่อมันหมานครับมันหมานพ่อ
ครับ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 
ขอให้ทุกเซียนมันหมานครับผม มีสัญลักษณ์จะได้มันหมานครับสวัสดีครับซิมเบ้ครับผมซิมเบ้บ้านโนนตาเซียน
ดอนตะนิน
เซียน อุ้ยเอ้ยดูความตัวนี้ดอนตะนิน
ผมเด็กดอนผมเด็กดอน
ดอนตะนินเหรอฮะเด็กดอนตะนินครับผม
ครับ ดอนหัวล่อ
ดอนหัว
ตาเอายังจ้า
ดอนหัวล่อครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกหนึ่งมุมครับพี่น้องครับผมนั่นคือมุมด้านนี้มี มีบรรดาเซียนนะฮะซื้อสัญลักษณ์ก็นำ แพลงไปครับผมน้ำไม่ลึกครับพี่น้องครับผมน้ำไม่ลึกนะ นี่นะครับ มีเรือด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นดูแล้วจะมีหมวก ครอบด้วยนะฮะนั่นคือสัญลักษณ์ของที่นี่ครับผม ฝั่งนะฝั่งก็จะมีนะฮะ ลงไปเรื่อยๆครับผม ประชากรเซียนนะฮะอยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณ100บวกนิดหน่อยครับ100บวกนิดหน่อยครับผม อ้าว
เอาได้จ้าฟังนี้แฮะ
12 คน 12 คนขอฟรีบัตรหนึ่งดีกว่า12 คนของฟรีบัตรหนึ่งมาเถอะ
เชิญครับเชิญครับ
ไปครับพี่ครับพี่ครับ กำลังวุ่นวายครับกำลังวุ่นวายครับผมตามบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยว ผมหามุมไปด้วยแล้วกัน มุมนี้มั่งมุมนี้มั่ง <laughs> มุมนี้มั่งมุมนี้มั่ง พืชปนินโบราณเหรอมีไหม
พี่น้องไปลองเบิ้ง มีอย่างให้ติดต่อ
ดูเรือยาวครับพี่น้องบรรทุกเซียนไป โอ้โห
เราไล่สดให้เบิ่ง
บรรทุกเซียนไปครับพี่น้อง1 2 3นะ
อีกอย่างหนึ่งเราก็
ทีมงานนะฮะเสื้อแดงครับทีมงานเสื้อแดง
นะครับ
นำโดยช่างตอนช่างตอนช่างตอน
เรารับซื้อโลละ60 บาท
ทำการแข่งเรือยาวเหรออุ้ยอุ้ยเชียร์เลย
ได้ก็
เชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เลย
ขายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ
เซนเบ้บอกว่า
ผู้ใดได้
ทำการแข่งเรือยาว
บ่5 โลมาถึง
ไปไหนกันเนาะเรือยาวไปไหนก่อน
บ่เกิน10โลนะครับเอามาขายได้
โอ้บรรยากาศนี้แน่นอนมากครับพี่น้องครับผม
เอามาขายอยู่ประลับทิพย์นะครับ
โอ้โหสุดๆเลย
มีคนมารอรับซื้อนะครับปลาบึก5 โลขึ้นไปถึง10 โล
ครับ
ให้เอามาขายได้นะครับ
ปลาบึก เอา ไปถึงไหนแล้วเนาะเนี่ยคนขายบัตรเนี่ยฮะ ไปกันที่พี่น้องครับผม ไปกันต่อไปกันต่อกรรมการขายบัตร นอกจากดูบรรยากาศการขายบัตรดูข้างๆข้างๆเลยครับพี่น้องครับผม ด้านนี้ก็จะมีการ ลำเลียงนะฮะ กำลังนะครับมี เสียเปิ้ลนะฮะช่างป๋องแปง นั่นเลยครับพี่น้องครับผม คณะกรรมการขายบัตรไปถึงไหนแล้วเนี่ย ตามมาทันเลยขี่มอเตอร์ไซค์ ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่พี่น้องครับผม ยังไม่รอบบ่อครับผม คณะกรรมการขายบัตรตามหาตั้งนาน เนื้อที่กี่ไร่ครับท่านครับ
แผล
250
ฟังเลยไอ้แต๋วฟัง
เดี๋ยว
ฟังสีขาว
คณะกรรมการเนื้อที่กี่ไร่ฮะเนี่ยพอทราบไหมฮะกี่ไร่ฮะ
ไม่ทราบ
บ่อเนี่ย ไม่ทราบครับผม
ต้องถามตาเอา
เอาอย่างค่ะ ฟัง 150
ฟัง 150จ้า
ว่าแพ้150อ่ะ
ฟังซี
คือแพงแท้
ฟัง
แพงแท้แพงแท้ได้น้อยมา
นี่ละหมวกอนามัยด้วยจ้า
วันก่อน 400ก็ไปยังไปบาทเลย
หมวกหัวกระชีออกแม่
หมวกอนามัยแล้วหมวกคุณหมอเป็นสิล่ะ
ไอ้แต๋ว ฟังซีฟังซี
หัวทุบหัว
ฟัง
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
แผลหนึ่ง
แพรใบหนึ่งแพรใบหนึ่ง หมวกใบหนึ่ง
แค่หนึ่งเดียว
โอ้มุมนู้นครับพี่น้อง นั่น ซูมไปสักหน่อยนะ250 บาทนั่นแหละเอาจะได้ปลาตัวใหญ่ด้วย ปลาบึกน่ะ100 กว่าโลน่ะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะเราจะหามุมที่สละสลวยที่สุดนะครับพี่น้องครับผม ปึ๊บมาเข้ามุมนี้มั่งมุมนี้มุมนี้
พี่น้องลงไปแล้วก็เอาทุ่นขึ้นเลยนะครับแล้วก็ขยับขยายกันเอานะครับ
นี่นะ เอาขึ้นเลยเด้อ
คือเจอห่างกันอยู่ คือจะหวานได้เต็มที่แล้วครับ ป่าของเขาก็
นี่นะฮะ
โอ้หลายพอสมควรนะครับเขาก็2 ปีกว่าแล้วที่ยังประทันได้ลงนะครับ
ฟัง
ป่าก็2 ปีแล้วครับ
เขาสักหน่อยเนาะ อะไรอะไรอะไรเสียงปองแปง
ให้พี่น้องขยับขยายเอา ให้ดัง
ไม้พายมันหักเลยนะ ไม้พายหักไม้พายเส้นปองแปงหักครับพี่น้อง
อยากจะว่าแหฉันแหฉันบ่ไหว
แหมเป็นนิมิตดีเป็นนิมิตดีเอาพายเข้าไปนั่นแหละ <laughs> นิมิตดีนิมิตดีลงไปเรียบร้อยครับผมเซียนนี้ก็ ไม่นั่งแพไปครับพี่น้องเลยดำว่ายไปประมาณนี้ครับผม โอ้บรรยากาศมุมนี้ สวยครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปกันอีก ตามคณะกรรมการต่อเจรันครับผมเจรันเตรียมตัวให้พร้อมครับเจรันทำตัวให้พร้อมนะฮะ
สวัสดีค่ะไปไหนต่อคะ
ครับผม มันบางครับท่านทักษิณชินวัตรครับผมครับ เซียนคลองบ้านโนนว่านพายมันหมานนะครับครับผมอย่าลืมแบ่งปันดินผมด้วย <laughs> ถ้ามี มาถึงมุมทิศตะวันออกครับพี่น้อง เราก็มาดูความสวยงามอีกหนึ่งมุมแล้วกันนะครับผม นี่เลย โอ้โห เป็นภาพที่งดงามมากครับในการลงแหจับปลาที่นี่ครับพี่น้องครับผม ผมกำลังเลือกหามุมที่ทิ่มแทงเซียนนะครับพี่น้องครับผม มุมคักๆชัดๆกันเลย <laughs> โอ้โหมุมนี้ แต่ก็ยังมีนะฮะ การถ่ายทำก็ยังสงสัยว่าเราจะยืนโฟกัส จุดเดียวหรือเปล่าหรือจะเดินรอบบ่อเดี๋ยวดูสถานการณ์นะครับว่า เวลาเรายืนโฟกัสจุดเดียวจะมีปลาหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะผมก็จะพาท่านผู้ชม เดินรอบบ่อก็ การเดินรอบบ่อนะฮะมันจะไม่มีริมตลิ่งอยู่ไปทุกที่นะฮะ ผมอาจจะเดินนะฮะ ตามถนนที่เราสามารถจะโฟกัสได้แต่ว่า ก็ยังมีต้นไม้นะฮะ ต้นไม้กิ่งไม้ที่ บังเส้นทางกล้องครับผม มุมนี้ครับผม อะไรเซียนทำอะไรครับเซียนทำอะไรครับ
ไหว้เจ้าที่ครับ
<laughs> ไหว้เจ้าที่เหรอครับเซียนเอ้ามันมาครับเซียน นี่ฮะคณะกรรมการนะฮะขายสัญลักษณ์ก็ตามผมมา วันนี้ผมจะไม่เน้นในการถ่ายทำการขายสัญลักษณ์เท่าไหร่นะครับพี่น้องเรามารับชมบรรยากาศ หลายเซียนหลายร้อยชีวิตที่อยู่เบื้องหน้าของเราครับผมดูนะ ตรงนั้นน้ำไม่ลึกเลยครับผม น้ำไม่ลึก จะมีปลาบึกใหญ่ๆจริงหรือเปล่าเราต้องติดตามนะฮะมุมปลาบึกใหญ่น่าจะอยู่ประมาณมุมนู้นครับพี่น้องครับผม สงสารเซียนปองแปงนะครับไม้พายหัก <laughs> เอาแค่นั้นแหละ กับเจ๊จงนะเจ๊จงนะรับชมบรรยากาศนี้ผมว่า สวยงามมากครับพี่น้องครับผมพูดได้คำเดียว ไปกันอีกครับไปกันอีก คนขายบัตรก็ กำลังตามมา บรรยากาศรับชมไปเรื่อยๆ นั่นคือเซียนยอด 13 จังหวัดเสื้อสีเขียวนั่นคือเจเจตลิน คณะกรรมการขายบัตรนี่นำหน้าผมไปแล้ว <laughs> เหนื่อยนะครับเหนื่อย
ขนาดหนูขี่รถหนูยังเหนื่อยอ่ะ
ถ้าทางจะเหนื่อยนะขณะขับมอเตอร์ไซค์นะถ้าทางเหนื่อยนะ ก็ยังมีนะฮะการขายนะฮะพอผ่านมาก็จะมีนะฮะ อยู่ในรถก็ยังเรียกนะฮะเรียก ปึ๊บ
แม่นบวาบอกหนึ่งผลงานเพลงครับขออนุญาตใส่ดีใส่ดีอีกสักหนึ่งผลงานเพลงขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วย
โอ้โหมุมนี้ อีกหนึ่งมุมนะฮะ ขออนุญาตมาโฟกัสมุมนี้หน่อย มุมนี้ โอ้โหบรรยากาศสุดๆเลยครับพี่น้อง เป็นภาพที่ ดูแล้วสบายตานะสำหรับความคิดผมนะฮะ ถึงมี การทำคลิปช่วงเช้านะฮะ คือ ผมทำคลิปก็จะแยกเป็นนะเส้นทางชีวิตคนหาปลานะครับแล้วก็จะถ้าเป็นบ่อเปิดก็จะเป็นการขายสัญลักษณ์ครับพี่น้องครับผม นั่นจะมีนะเรือก็เข้ามาอีกหนึ่งลำละ พายโดย เซียนพงหรือเซียนจิตประมาณนี้ครับผม เซียนพงเซียนจิตใส่เสื้อเหมือนกัน มีการโยนน้ำให้กันด้วย <laughs> บรรยากาศที่งดงามแบบนี้นะฮะ ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิปในช่วงการ ขายสัญลักษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ คงไปพบกับผมในช่วงที่ทิ่มแทงเซียนแหนะฮะว่าจะมีปลาบึก100 กว่าโลหรือปลาอะไรที่อยู่บริเวณเบื้องหน้าของเรานะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ พบกันอีก